บรู
เฮ้ย
เปิดรายการให้เปิดรายการดูถ่าย
อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
ครับ
นะฮะ แต่ว่ามีประเด็นจะมาพูดคุยกันนิดหน่อย
นะฮะ
คือจริงๆ เนี่ยรายการนี้บอกก่อนว่าเราจะเป็นการ preview เกมในสุดสัปดาห์นั้นๆ แต่ว่า
ครับ
เทปนี้ถือว่าเป็น EP พิเศษก็แล้วกัน เพราะว่าเราเดินทางมาดูคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศ
อ่า ครับ
ที่ประเทศอังกฤษก็เลยคิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงเอ่อภาพรวมของพรีเมียร์ลีกดีกว่า
อืม
ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงณวินาทีที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ย
ครับ อ่า
สถานการณ์มันจะเป็นยังไง
อ่าฮะ
แต่ว่า EP ต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์
ครับ
ฟุตบอลในสุดสัปดาห์นั้นๆกันละกัน
อื ม
เทปนี้ถือว่าเป็นเป็น EP special
อ่า เป็นพิเศษไป
พิเศษพิเศษพิเศษ
นะอยู่ตรงถนนเขาเรียกว่าออกฟอร์ด
Oxford Street นี่ยังไงสำเนียงดูสำเนียง
นะฮะ แวะเขาเรียก แวะมาช้อปปิ้ง
No no
อ่า
Oxford
ออกฟอร์ด
yeah
ออกฟอร์ด
no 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 no
no no no
Oxford
ออกฟอร์ดออกฟอร์ด
มา
ออก
Oxford
อ่ะไม่เป็นไรช่างแม่ง โอ้โห
อ่าถ้าพูดถึงภาพรวมพรีเมียร์ลีกนะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผมมองว่าถ้าเปรียบเป็นม้าเนี่ย มันก็มีอยู่ 3 ตัวแล้วล่ะ
ครับ
นะฮะก็มีแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอล
แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นนก
ถ้าเปรียบเป็นนก <laughs> ก็แมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอล
อ่ะทำไมก็เลยไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นทำไมต้องเปลี่ยนเป็นม้า
คือว่าผมอยากจะอยากจะถามคนที่เป็นคนตั้งตั้งตั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยว่าทำไมต้องเป็นม้านะ
อ่า อ่า
ผมตีความอย่างนี้ก็คือ มันเปรียบได้กับม้าแข่ง
ม้าแข่งเนาะ
อ่าม้าแข่งอะไรอย่างเงี้ยคือว่าเป็นม้าตัวหนึ่งตัวสองตัวสามอะไรอย่างเงี้ยถ้าในภาพผมมองว่าเหลืออยู่สามทีมนี้แหละนะที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ที่เหลือเนี่ยเอาพูดเลยว่าตัดทิ้งได้เลย
อืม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  ครับ อืม ฮะ
นะครับ แต่ในแง่ทฤษฎีถามว่ามันมีโอกาสไหมมันก็มีแต่ในความเป็นจริง
ที่จะเป็นแมนยู
เพอเจอร์ไอ้ไอเด็กนี่เพอเจอร์ละ
อันนี้เลอะเทอะละอันนี้เลอะเทอะละ
เออไอไอเด็กไอเด็กนี่เลอะเทอะ
จะแมนยูจะสเปอร์จะวิลล่า จะเชลซีมันไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
มันไม่มีทางทันละ
คือตอนนี้มันเหลือสามทีมแต้มห่างกันแต้มสองแต้ม
อ่า
พลาดสะดุดนัดหนึ่งก็มีสิทธิ์อันดับร่วงได้เลย
คือมันขบขบกันอยู่นะฮะนั่นหมายความว่าถ้าทีมใดทีมหนึ่งสะดุดเนี่ยก็เท่ากับอีกทีมหนึ่งมีโอกาสที่จะแซงได้แต่ถ้าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยังไงพี่จ๊ะอันดับหนึ่งจ่าฝูงคือ
ครับ ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
หกสิบแต้มอันดับสองแมนซิตี้ห้าสิบเก้าอันดับสามอาร์เซนอลห้าสิบแปด
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะ
นะฮะคราวนี้ต้องดูโปรแกรมก่อนว่าโปรแกรมจากนี้ไปเนี่ย ทีมไหนที่มันจะหนักกว่ากัน หรือมันจะเบากว่ากัน
ผมว่ามันพอๆกันนะเหมือนที่เราเคยคุยกันนอกรอบว่าผมว่ามันจะมีทีมอยู่ทีมหนึ่งที่จะเป็นตัวแปร
อ่า ครับ อืม
ก็คือแมนยูเพราะว่าต้องเจอทั้งสามทีม
ใช่ อ่า
ซึ่งคิดว่าก็น่าจะแพ้ทั้งสามทีมเลย นะ
โปรแกรมพี่โปรแกรมนะ
อ่า
อันนี้คือโปรแกรมนะโปรแกรม
ของลิเวอร์พูลก่อน
อ่าลิเวอร์พูลเดี๋ยวจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน
อ่ะอันนี้สามแต้ม
แต่อันนี้เป็นเอฟเอคัพ
อ๋อไม่ไม่น่ามีปัญหาก็เข้ารอบไป
อ่ะสุดสัปดาห์ก่อนสุดสัปดาห์ก็คือจะเจอฟอเรสต์ไปเยือนนะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเล่นกับแมนซิตี้เลย
อืม
ที่แอนฟิลด์อ่
ครับ
เกมนี้ถือตัดสินแชมป์ไหมพี่
า ผมว่ายัง
ผมว่ายังเหมือนกัน
แต่ถ้าแต่ถ้าสะดุดโอกาสก็จะน้อยลง
อืม
ถ้าสะดุดโอกาสจะน้อยลง
ถ้าถ้ามีคนแพ้ชนะ
ใช่
ออกไปเลยไหมคนนั้น ออกไปจากการลุ้นแชมป์ไปเลยไหม
ยังยังไม่ออกผมว่ายังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก
ยังไม่ออกยังไม่ออกเพราะมันจะแค่สองแต้ม สมมติถ้าลิเวอร์พูลแพ้
ใช่ยังไม่ออก
จะตามแมนซิตี้แค่สอง
อ่า
ผมว่ามันยังพอได้อยู่ แต่อย่าง
นะครับ
คือการตามซิตี้อ่ะผมเคยพูดหลายที ผมว่าถ้าตามเกินห้าผมว่านะจบ
อืม อันนี้ยากแล้ว
ผมว่าจบ
นะครับ ผมขออนุญาตแวะไปโปรแกรมลิเวอร์พูลนิดนึงก็แล้วกันนะฮะในการเจอกับฟอเรสต์ไม่ง่ายนะพี่แจ็คอันนี้เอาจริงนะ
ครับ อ่า
เรื่องในซิตี้กราวด์เนี่ย ผมว่าบางทีฟอเรสต์มันมีลูกบ้า ลูกบ้า ลูกฮึด ลูกที่เราคาดเดาไม่ได้อะไม่ง่ายนะ
ครับ
ทีมใหญ่หลายทีมอ่ะก็มามาสะดุดมาเสียแต้มในบ้านฟอเรสต์ก็หลายครั้ง
อืม
ซึ่งด้วยความที่ลิเวอร์พูลตอนนี้มีตัวเจ็บด้วย ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะสะดุด
ใช่เพราะว่า
กับด้านนี้เป็นไปได้
ตอนแมนยูไปเยือนฟอเรสต์เนี่ยก็โดนนำไปก่อน
ใช่
อันนั้นมันแมนยู
แต่ว่าเราก็กลับมาชนะ
เจอใครก็หนักแมนยูอ่ะ อืม
ใช่ใช่ผมมองว่านั้นเนี้ยก็มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะสะดุดไหมอ่ะมีโอกาส
อ่า
นะฮะหรือนัดต่อไปที่ต้องไปเยือนแมนซิตี้อันเนี้ยต้องดูว่าตัวผู้เล่นต่างๆ ที่เจ็บอะจะกลับมาพบอีกครั้งหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าการมันขาดหายไปของตอเรสเนี่ยจะทำให้แผงกลางอย่างเจอราร์ดแล้วก็
คุณพูดเหมือนในคลิปเดี๋ยวคุณพูดเหมือนในคลิป
มันไอไอเด็กคนนี้บอกว่ามัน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 ไปใหญ่นะ
เออ มันกวนตีนนะมันกวนตีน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 เราเราอืม
เออไปใหญ่นะไปใหญ่นะเออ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 ก็นั่นแหละ ผมว่าถ้าถ้าถ้าลิเวอร์พูลสะดุดสมมุตินะ
ครับ
ผมว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นหลุดเลย
ยังไม่หลุด
ยังไม่หลุดเลยอาร์เซนอลล่ะอาร์เซนอลล่ะ
อาร์เซนอลเจอ ผมว่าอาร์เซนอลโปรแกรมไม่ไม่ไม่หนักนะ
มีมีเจอซิตี้ด้วย
แต่ว่าอาร์เซนอลมีเจอซิตี้ คือมีอาร์เซนอลต้องเจอซิตี้ลิเวอร์พูลต้องเจอซิตี้
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
อ่า นะฮะแล้วก็อย่างที่พี่แจ็คได้บอกว่าแมนยู
อันนี้นี่นี่เดี๋ยวละ
ก็ต้องเจอทีมเนี่ย ทีมที่ลุ้นแชมป์เหมือนกัน
เอางี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องเจอนิวคาสเซิล
ครับ อ่า
อ่ะแต่ลองตีเป็นแต้มก็ได้
เจอเจอไปแล้วเจอไปแล้ว
อันนี้เจอไปแล้ว
เจอไปแล้ว
อ่ะเจอไปแล้วนะสามไปแล้ว
อาร์เซนอลถล่มไปแล้ว
เออ
ถล่มไปแล้ว
เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปเยือน
อ่า ไม่ใช่งานยาก
ก็สามแต้ม
เบรนท์ฟอร์ดเหย้า
เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านอาร์เซนอล
อ่า
ผมว่าอาร์เซนอลเอาตัวรอด
เยือนเชลซี
ไม่ง่ายนะ
ผมว่าอันนี้สะดุด
ผมว่าไม่ง่ายนะ
ถ้าจะสะดุดนะ มีโอกาส
อ่า
มีโอกาสกันนี้ได้
เจอเชลซีในบ้านพี่เจอเชลซีในบ้านอาร์เซนอล
แล้วเจอ แล้วเจอซิตี้เลย
ไปเยือนซิตี้เนี่ยเนี่ยผมว่าสะดุด
อ่าอันนี้ผมว่าเนี่ยมีสิทธิ์
อ่า
อ่า มีสิทธิ์
ซิตี้มันอยากล้างแค้นแน่
ถ้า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 งั้นในภาพรวมมาจริงๆผมว่าตอนเนี้ย เอาจริงๆมันก็ตัดสิน
หนักหมดหนักหมด
ตัดสินไม่ได้หรอกว่าทีมไหนจะผมว่ามันน่าจะบดกันไปบี้กันไปจนแบบว่าไปปลายฤดูกาลผมถึงพูดตลอดเวลาว่าฤดูกาลเนี้ยจะเป็นฤดูกาลที่ประตูได้เสียมีค่ามาก
อืม ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าณตอนนี้อาร์เซนอลดูจะได้เปรียบทีมอื่นๆนะ
ครับ
เพราะว่า โอ้โหสามสี่นัดมาตั้งแต่ไล่ยิงลิเวอร์พูลมาสามเนี่ย
ใช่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 
หลังจากนั้นเนี่ยสี่ลูกห้าลูกหกลูก
ใช่ใช่
ตตอนนี้ตอนนี้บวกอยู่สามสิบเก้ามากที่สุดในบรรดาทีมลุ้นแชมป์ละ
ถูก
จากที่ตามหลังประตูได้เสียลิเวอร์พูล
อ่า
เป็น
อยู่
ครับ
สิบเลย
แซงแล้วนะ
ใช่ใช่
อันนี้ อันนี้สถิติหรืออวดโทษที
ก็คือกึ่งหนึ่งก็อวดกึ่งหนึ่งก็โชว์สถิติ
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นผมมองว่าณตอนนี้เนี่ยสามทีมเนี่ย
ครับ
ยังยังยังคงไม่หลุดจากกันและกันเท่าไหร่
ยัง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 
อ่ะถ้าถ้าจะมีสักทีมหนึ่งผมว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ดูหนักหน่อยเรื่องของตัวผู้เล่น
ใช่
เพราะอาการบาดเจ็บมันมันเยอะเหลือเกิน แต่ว่ามันก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้าง
อืม
ผมว่าดาร์วินนูนเญซโดมินิกโซโบสไลเนี่ย
ครับ โมซาลาห์
โมซาลาห์ผมว่า ผมว่าณตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปพักในเกมคาราบาว เพราะว่า
อืม
พักไว้เพื่อรอซิตี้เลย
ใช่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 
เพราะว่าผมว่าเจอร์เก้นคล็อปมั่นใจว่าอะในคาราบาวกูมีแค่เนี้ย
อืม
ถ้าได้กูพระเอกกูพระเจ้าอะแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้คนจะเข้าใจด้วยอะ
อืม จริง
ถ้าไม่ได้คนจะเข้าใจด้วย เออก็กูเอาเด็กลงอะ
ก็ได้ก็เต็มที่แล้วแต่สุดท้ายมันได้ไง
เออ แล้วสุดท้ายไม่ได้ก็เอาคำชมไปอีก
เป็นไง
ก็เด็กก็เทพไปอีกใช่ไหม
เออ
พูดพูดถึงแชมป์คาราบาวครับสักหน่อยนะพี่
อ่า
ก็โอ้โหเป็นเป็นเป็นสมราคาครับ ผมว่าคือสมราคาคู่ชิงนะ ทั้งลิเวอร์พูลทั้งเชลซีเองก็ดีอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นไปตามที่ผมว่าหลายคนคาด
อืม
ว่าลิเวอร์พูลก็ดีกว่าเชลซี แล้วมันก็ดีกว่าจริง ๆอ่ะจนจนจนคว้าถ้วยอ่ะ
ครับ คือพอจบเกมเนี่ยมันก็มีหลายประเด็น เช่น คนพูดถึงเรื่องอายุของนักเตะลิเวอร์พูลแต่ล้มทีมพันล้านของเชลซีได้
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าไปดูค่าเฉลี่ยอายุจริงๆเนี่ย เชลซีชุดเมื่อคืนเนี่ยอาอายุเด็กกว่าลิเวอร์พูลนะ
ก็ ใช่เพราะผมก็
ค่าเฉลี่ยนะ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย
เออเพราะผมจำว่าเหมือนรายชื่อเชลซีเอาจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ผู้ใหญ่มากนะ
ค่าเฉลี่ย เพียงแต่คนเขาเขาเขาลืมมองว่าอะอายุเฉลี่ยของเชลซีเป็นดาวรุ่งเด็กกว่าลิเวอร์พูลก็จริงแต่ว่ามันมีมูลค่าไง
อืม ใช่
แต่ละคนมันซื้อมาแพงไงแต่ไออายุเฉลี่ยลิเวอร์พูลที่มันเป็นเด็กดาวรุ่งเนี่ยมันเป็น academy อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ถูกถูก
ใช่ไหมอย่างแกรี่เนวิลก็บอกโอ้โหไอเด็กลิเวอร์พูลชุดนี้นี่มันมันตกทีมพันล้านได้อะไรเงี้ย
อืม นะ
ก็เอาคำชมไปเอาคำชม
ครับ
แต่ก็ต้องชมเด็กชุดนี้ก็ต้องชมก็ต้องชม
จริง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 ว่าเก่งจริงแล้วก็ดูแล้วมีอนาคตด้วยนะครับ มีอันนี้ที่ผมเคยพูดว่าถ้าวันเนี้ยเบียดกันไปสามทีมเนี่ย ถ้ามันจะต้องมีทีมใดทีมหนึ่งที่ผมไม่ได้ถ่อมตัวนะทั้งที่ตัวเองเชียร์อาร์เซนอลนะ
ไม่
ผมกลัวเรื่องการการก็เรียกว่าเอ่อแรงเสียดสีในการลุ้นแชมป์อะต้องยอมรับว่าแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลอะมีประสบการณ์มากกว่า เคยผ่านการลุ้นแชมป์มามากกว่าอาร์เซนอลผมจะกลัวว่าถ้าจะต้องมีหลุดอะผมกลัวลูกอดทนอาร์เซนอล
ไม่มากพอ
ไม่มากพอ
ความเก่ากุนซือเกี่ยวไหม
ผมว่ามีส่วน
มีไหม
ผมว่ามีส่วน
อ่า
ถ้าเทียบหัวหัวกุนซือทั้งสามคนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป๊ปนี่อะเก๋าคล็อปเก๋า แต่อาร์เตต้าเองอาจจะยังไม่เก๋า
อาจจะได้สด
ใช่ แต่ยังไม่เก๋าเท่ากับเป๊ปกับอ่ากับคล็อป
อาจจะอาจจะ timing อาจจะไม่เก่าเท่าสองคนนั้นเช่นอยากบู๊ตอนไหน
ใช่ใช่ใช่
หรืออยากบุนตอนไหนหรืออย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม ครับ
อืม
อะถ้าถ้าถ้าให้มองล่ะสามทีมเนี่ยอะหนึ่งสองสาม
อืม
พี่ป๋องลองเรียงได้ไหม
ใจนะ เอาใจก่อนนะ ใจที่ตัวเองคิดว่าอยากให้เป็นอาร์เซนอลนะครับ อยากให้เป็นลิเวอร์พูล
อ่า
อยากให้เป็นแมนซิตี้
อ่าครับครับ
อันนี้คือในใจคิดนะเพราะเราเชียร์อาร์เซนอลไง
อืม
จะให้แบบว่าเอ้ยไปไปแมนซิตี้หนึ่งหรือลิเวอร์พูลหนึ่งแล้วอาร์เซนอลจะหลุดไปสองไปสามมัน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 ทรยศใจตัวเองไม่ได้
อันนี้เอาเอาแบบในใจก่อน
อันนี้ในใจ
แล้วถ้ามองแบบอะตัดเรื่องทีมทีมเชียร์ไปเอามองแต่ความเป็นจริง
วิเคราะห์ อ่า
ตัดทีมรักออกไปนะ
อ่า
ผมกลับว่าลิเวอร์พูลอ่ะ
เหรอ
เออผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลมีไปถึง มีไปถึงแชมป์อ่ะ
เหมือนณตอนนี้มันมันมีพลังพิเศษเพิ่มมานะ
ใช่ใช่ ใช่
And you never
เวอร์วอ
Walk alone
ไม่ใช่เพลงโตสองคุณอย่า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 
Who is it
เอ อ ไม่มีไม่มีไม่มี
Where
ขาด อยู่ใกล้ๆก็ขัดให้หน่อยดีให้ตะโกนไปทำไม
ไมาคือบางทีกูก็อยากฟังว่าเขาจะไปจบตรงไหน คือ
ไม่เพราะว่าเพราะว่าผมเคยพูดกับพี่แจ็คแล้วก็หลายคนบอกว่า ผมรู้สึกเองนะผิดถูกไม่ว่ากันนะ ผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูอะผมใช้สองทีมนี้เป็นตัวอย่างนะ ผมว่ามันมีพลังพิเศษเวลาที่มันจะต้องได้อะแต่โอเค
แมนยูแมนยูกับลิเวอร์พูลใช่ไหมอ่าอ่า
อาจ ใช่แต่อาจจะไม่ใช่แมนยูในยุคนี้นะ แต่มันคือแมนยูในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะ
แซะแซะอันนี้แซะนะครับคุณผู้ชมแซะนะครับ
นะครับ นะครับ หรือว่าลิเวอร์พูลอ่ะผมรู้สึกหลายทีแล้วว่าบางทีบางนัดอ่ะยอมรับว่าอ่ะชิงกับมิลานสมัยก่อนอ่ะโดนเอาไป3-0 กลับมาเสมอ 3-3 ชนะจุดโทษอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งแมนยูที่โดนเอ่อบาเยิร์นนำไปแล้วตัวเองยิงแซงในช่วงแบบ
ชนะจุดโทษเออ นาทีบาปเลยอ่ะเออ
อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลมันมีพลังบางอย่างที่มันพิเศษกว่าทีมอื่น ผมยังพูดพี่แจ็คในในสนามว่าพี่แจ็คเชื่อเถอะผมยังพูดพี่เก่งว่าเชื่อเถอะเดี๋ยวลิเวอร์พูลมันจะมีพลังอะไรบางอย่างที่ผมก็ไม่รู้อะ
อืม
แล้วมันจะทำได้ แล้วมันก็มักจะได้แบบนี้จริง
แล้วได้นาทีบาปจริงๆด้วยนะ
อืม
ๆใช่ผมก็เลยกลัวว่าสิ่งที่ผมคิดอ่ะไอ้เฮียที่เขาประกาศว่ามันจะเลิกอ่ะ มันคือแรงผลักดันหรือเปล่าว่าทำให้ทุกคนบอกว่าไอ้เฮียกูวิ่งเหมือนถวายหัวให้กับเจ้านายกูในช่วงสุดท้ายอ่ะ
อืมอืม
อ่าซึ่งตอนนี้มันได้หนึ่งแล้วเนอะว่ามันเหลืออีกสี่คือหนึ่งไปละเหลืออีกสาม
ครับ
มันก็มีโอกาสอ่ะ
ก็เดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้เป็นเอฟเอคัพเลย
ครับ
กลางสัปดาห์นี้เป็นเอฟเอคัพเลย แล้วก็สุดสัปดาห์ค่อยเป็นพรีเมียร์ลีกกับฟอเรสต์
ใช่ อืม ก็เลยมองว่าน่าจะเป็นลิเวอร์พูลอ่ะผมมองลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอล
อ่า
แต่ในอันนี้คืออันนี้คือตอบแบบตอบแบบสื่อแบบว่าเป็น
วิเคราะห์วิเคราะห์
แบบวิเคราะห์โดยที่ไม่ไม่ไม่ได้เอาทีมรักนะ
ตอบถามตัว
แต่ถ้าตอบตอบแบบไม่ถ่อมตัว ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนซิตี้
เอองั้นเราเอาเราเราตาม
แขกรับเชิญดีกว่าแขกรับเชิญแขกรับเชิญดีกว่า
แขกรับเชิญไหมแขกรับเชิญพิเศษแล้วหน่อย
อ่าลองถามลองถามเขาดูลองถามเขาดู
เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษมา
เออเออ
เอาแบบว่าถามเขาโดยที่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมเพราะแมนยูเขาเนี่ย ถือว่าไม่มีส่วนร่วมแล้ว
ไม่ได้ลุ้น
ไม่ได้ลุ้นละถ้าผมว่าถามเขาว่าจะได้เนื้อได้หนังละอ่ะ
อ่า
เหมือนเหยียดย่ำเหมือนกันเนาะอ่ะมาแขกรับเชิญเข้ามาเข้ามาในเฟรมนิดนึงครับ
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมเออ
เออเออมามาตรง
ยืนเอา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 เพราะตัวก็สูง อ่า ในมาในมุมของปาล์มวัฒลุงหนังอ่ะ
เออ
ซึ่งแมนยูมึงอ่ะไม่ไม่ไม่ได้มีส่วนแชร์เขาหรอก คิดว่า
อ่า for me I think อ่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาภาษาไทย ไอ้ขยันพูดซะด้วยไอ้เหี้ย
ก็มองว่าการลุ้นแชมป์ปีนี้เนี่ย ผมคิดว่าถ้าลิเวอร์พูลผ่านช่วงที่นักเตะเจ็บไปได้โดยที่ไม่เสียคะแนน
อืม
ลิเวอร์ถึงแชมป์
โอ้
แต่ถ้าลิเวอร์หลุดโค้งตรงตัวเจ็บเยอะๆตรงเนี้ย
อืม
ซิตี้จะไปถึงแชมป์
เอา
อืมอาร์เซนอลล่ะ
อืม
สำหรับอาร์เซนอลผมยังมองว่าความสม่ำเสมอในแรงปลายมันยังต้องอีกอีกนิดนึง
ไม่ถึง อ่าเนี่ยอ่าเชื่อ อ่าเห็นด้วยเห็นด้วย
อีกนิดนึง
เห็นด้วย อันนี้คือสิ่งที่กลัว
แต่ยกเว้นว่า ผมคิดว่าช่วงปีใหม่มาเนี่ยอาร์เซนอลเริ่มน่ากลัว เพราะว่า
อืมอืม
แต่ละนัดเนี่ยคือเล่นมั่นใจนะมั่นใจจนเราเหลือเชื่อว่านี่เป็นอาร์เซนอลทีมเดียวกับปีที่แล้ว
ใช่ นะ
เพราะช่วง Boxing Day ปีที่แล้วคืออาร์เซนอลเหลวเป๋วมากเหลวเป๋วจนเขาบอกว่าหลุดหลุดทางลุ้นแชมป์ไป
จริง
แต่ว่าตอนนี้อาร์เซนอลก็กลับมาน่ากลัว ถ้าอาร์เซนอลรักษาโมเมนตัมแบบนี้ได้
อืม
ผมคิดว่าอาร์เซนอลก็มีสิทธิ์ แต่เต็งอ่ะยังให้เป็นลิเวอร์พูลถ้าหลุดโค้งตัวเจ็บไปนะ
อืม อืม
อ่ะสมมุติณสถานการณ์ณตอนเนี้ยเดี๋ยวอีกสักสองแมตช์สองแมตช์เจอซิตี้แล้ว สมมติถ้าเขาผ่านซิตี้ในบ้านได้สมมติเก็บสามแต้มเออ
แล้วยังเป็นจ่าฝูงอยู่
แชมป์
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 แสดงว่าหลุดมีนายังเป็นจ่าฝูงอยู่จะเป็นแชมป์
ถ้าหลุดมีนายเป็นจ่าฝูงอะผมว่าแชมป์ยกเว้นซาร่า hamstring กระตุกนูเยส
อื
เสียบกันเองกับฟานไดค์อ่ะอันนั้น
ม โอ้โห
อันนั้นเดือดร้อนละอันนั้นเดือดร้อนอันนั้นอันนั้นไม่น่าถึงละ
ถ้าจะถามปาล์มแล้วถ้าแบบ final เลย จัดเลยหนึ่งสองสาม
ลิเวอร์พูล
สอง
แมนซิตี้
สาม
อาร์เซนอล
อือหืออ่ะก็ใจ ผมกับไอ้ปาล์มตรงกันนะ
ใจตรงกัน
ใจตรงกันนะ
ครับ
อ่า
อ่า
แต่แต่คุณจัดทำตัวคุณน่ะจัดแบบจัดจัดตัวแบบเอาเคสอะ
อ่าถามถามแฟนลิเวอร์พูลดีกว่าอ่าในมุมของพี่แจ็คนะเอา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 ส่วนไหนก่อนส่วนแฟนบอลหรือส่วนที่ตรงกลาง
ครับ เออ รวมกันได้เลยเพราะว่าความรู้สึกผมเหมือนกัน
เดี๋ยวก็ถ่อมตัว
อืมอืม
เหมือนกัน
สองเนี้ยถ่อมตัวแบบตอบเอาเคสดูทรง
ลิเวอร์พูลแชมป์
เอ๊ะเอ๊ะ
ลิเวอร์พูลแชมป์อ่ะผมคิดแบบนี้ผม
ลิเวอร์พูลแชมป์โอ้
อะไรเนี่ย
อ่า
คิดแบบนี้ แต่แต่ก็มีเหตุผลคล้ายๆปาล์มคือทีแรกอะถ้าไม่มีเรื่องนักเตะบาดเจ็บอะผมจะไม่ไม่มีอะไรที่แบบไปหรืออะไรนี้เลย แต่พอเริ่มมีนักเตะเจ็บเยอะๆแล้วเมื่อคืนเห็นเจ็บไปอีกสองคนหรืออะไรเงี้ย
ใช่
ผมรู้สึกว่าถ้ามันผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ หรือว่ามีใครทยอยกลับมาบ้างเนี่ย ผมว่าลิเวอร์พูลถึงแชมป์ได้เพราะผมผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะไม่แพ้ซิตี้แน่นอน
อืม อ่า
ในบ้านเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้ ซึ่งถ้าผ่านซิตี้ได้ลิเวอร์พูลจะเหลือหนักๆแค่เจอแมนยู
อืม ครับ
ผมว่าที่เหลือลิเวอร์พูลเก็บได้หมด
ตอนนี้เหลือกี่นัดละ
เหลือประมาณสิบสองนัด
สิบสองนัดนะฮะแสดงว่าแชมป์คือลิเวอร์พูลสอง
ผมคิดว่าแชมป์ซิตี้
สาม
อาร์เซนอล
นั่นเท่ากับว่าเราสามคน
เห็นเหมือนกันเป๊ะเลย
ลอกลอกเราลอกดูก็รู้ตรงเนี้ย
แล้ว
ตอบตามเรามัน safe ไง
เรา
จะได้เวลาโดนด่าจะได้เออ
เรา กระโดดโดนด้วยกันใช่ไหม ไอ้เหี้ยที่ขี้เสียม
อันนี้นี่คือในมุมพวกเรานะ ถูกผิดไม่ว่าการวิเคราะห์วิจารณ์ได้เพราะว่าความชอบหรือว่าความรักเคซี่ข้างใครแต่ละทีมแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่า ครับ อืม
จ้ะ
อืม
อ่ะ ส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้
ใช่
อืม
ลองคอมเมนต์มาดูก็ได้
ลอง คอมเมนต์เออ
อืมขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามเป็นไทยลองลองแสดงทัศนะเข้ามา
อ่
ใช่
พูดคุยกัน
า
เพราะการคอมมาเนี่ย
นะฮะ คอมเมนต์
คอมเมนต์อืม
เนี่ยขอบคุณเออเช็คสมองเช็คสมอง
นะฝากให้ติดตามด้วยกับรายการของเราทาง
หนาวหนาวเช็คสมอง
The Standard ฮะซิก
อืม
The Stadium
ไป
ไอสัตว์
ห้องสั่นเลยกู
โอ้โห
เหี้ยชงสักอม
ตอนแรกก็ไม่โดนฟ้องหรอกตอนนี้น่าจะโดนแล้ว
ไอสัตว์ ล้อเขาจนจนสมองกูเบลอหมดแล้ว อ่ะ ฝากติดตามด้วยนะฮะพวกเรา เอ้ยติดคุณคุณอยู่ในช่องพวกผมด้วยไหมเนี่ย
อ๋อได้ได้ได้ผมอยู่ได้
อ่า
อยู่ได้นะ อยู่ได้นะ
โอเคนะโอเคนะ
ถ้าเงินถึงผมอยู่ได้หมด
The ช่วงแรกไม่มีบอกเลย The Stadium Sit Down for the Fan
The Stadium ใช่
อ่
ครับ
อ่า ฝากไว้ด้วยแล้ว
า
ก็ฝาก
The Stadium sit down for the fan
อ่
เออฝาก
ขอขอแบบเสียง
า
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ขอแบบขอแบบเสียงแบบวาทะหน่อยสิ
เออ
The Stadium sit down
เนี่ยแสดง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องเอาสำเนียงฝรั่งดิเอาแบบไทยๆนี่แหละ
ไม่เอา ไม่เอา ก็ฝรั่งผมฝรั่ง
เออ
The Stadium sit down for the fan
อืม
เออ
สนามแห่งความสุขสนาน
ไม่เอาแล้วพอจ่ายค่าตัวก็จ่ายน้อยเอาเยอะ
เออ
โอ้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
ค่าตัวก็จ่ายอยู่แค่นี้เอาเยอะเลย
นะสองช่องทางนะ มีช่องทางคือ YouTube แล้วก็
เฟซบุ๊กยูทูบ
Facebook นะครับ ฝากด้วยนะทุกคนนะ The Stadium ครับ